อ่าสวัสดีตอนเย็นจ้า นี่พามาดูอะไรตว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  ฟักทอง อยากจะกินของหวานเนาะ เอา <laughs> ฟักทอง เดี๋ยวจะนึ่ง อืม นึ่งกิน หม้อนึ่ง เออ ลูกยังใหญ่เลยเดี๋ยวจะเก็บเม็ดมันไว้ นี่อันนี้น้องก็ซื้อฝากน้องก็ซื้อมาลูกเนี้ย ห้าสิบโคนโหน่าซื้อแบบโหลูกอย่างสวยเลยอะ เออ เนี่ยเดี๋ยวจะนึ่ง นึ่งกินเฉยๆนี่แหละ โอ้โหมันผ่ายากมากเลยทุกคน มันต้องใช้ มันต้องใช้แบบนี้ เนี่ย ดูมันจะอร่อยเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าแบบโอ้โหดูเลย อย่างงามเลยอะ <laughs> แบบเนื้อหนามากเลยอะ ชิต ตกใส่น้ำเฉยเลย เปียก มันหนามันแน่นอ่ะมันต้องมันต้องผ่าเอา แต่ดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่เม็ดมันไม่ค่อยเยอะนะทุกคนเม็ดมันไม่เยอะนะ นึ่งกินกินฟักทองไม่อ้วนหรอก อยาก กิน แกงบวชเหมือนกันแหละแต่แบบ มันต้องใส่น้ำตาลไง เรานึ่งอันนี้เรา น้ำตาลโรยเอาก็ได้ น่าแกงเนาะ มันต้องแกงอะทุกคน พอ เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันไว้ เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันไว้ปลูกเนาะ โอ้โหเม็ดมันได้กลิ่นปลาร้าเหม็นนะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันไว้ เม็ดมันเม็ดมันแต่ต้องเอามีดปอก ไม่นึ่งหมดหรอกนึ่งสัก สี่ห้าชิ้น เดี๋ยวเอาไว้ลองแกงดูบ้างสิ แกงฟักทองแก่ๆเนาะ แกงกะทิอ่ะ โอ้แต่มันเนื้อมันแน่นมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูมันจะอร่อยหรือเปล่า เราก็ยังไม่ได้กินนะ อืม ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ อย่างงามเลย เออ เขาโชคดีอ่ะ เขาอยู่นอกเมือง เขามีพื้นที่ เขาก็ได้ปลูกเนาะ เรายัง ไม่มีพื้นที่ปลูกอย่างเขา เขามีพื้นที่ปลูก เขาก็แบบ เขาก็ได้ขายได้ไอ้นี่เนาะ เราก็มีพื้นที่เล็กๆ พอเราได้ อืม เดนมาร์กปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยแก่ขึ้นหรอก มันอากาศมันไม่ balance อากาศมัน มันไม่ มันไม่คงที่อ่ะ อย่างประเทศอื่นเขาหนาว เวลาเขาหนาวเขาก็หนาวจริงๆแหละ แต่เวลา เวลาเขาร้อนเขาก็ร้อนจริงๆนะ แต่เดนมาร์กมันจะแบบ โอ้โห อุณหภูมิมันไม่คงที่อ่ะ มันแบบ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว อะไรอย่างงี้ไง มันก็เลยแบบ อืม เนื้อมันน่ากิน น่ากินนะทุกคน แต่เม็ดมันไม่ค่อยเยอะนะ เม็ดไม่เยอะ เนาะ สวยๆอ่ะ เออ น่ากินอ่ะ เดี๋ยวจะลองนึ่ง น้ำมันเดือดละ น้ำเดือดเดี๋ยวเราก็จะนึ่งเนี่ย นึ่งใส่ซึ้ง รู้แล้วจะซึ้ง นึกอยากของหวานนะทุกคน แต่แบบ มันกระหายเนาะบางทีอ่ะ แต่มันจะใช้เวลานึ่งนานไหมเนี่ย เราต้องนึ่งเป็นชิ้นเล็กๆหรือเปล่าวะ มันต้องผ่าเนาะ ผ่า ผ่าเป็นชิ้นอย่างนี้เนาะ มันจะได้หยิบง่ายเนาะ เนี่ยต้องผ่าเป็นชิ้นอย่างนี้เนาะ อืม ร้อนแล้ว นี่เอาลงเลย อืม มันต้องโรยเกลือหรือเปล่าวะ มันต้องโรยเกลือหน่อยหนึ่งนะ มันจะออกมันๆ พอ นี่แค่นี้พอ เอ๊ะจริงๆมันต้องมันต้องมันต้องหงายไหมมันต้องหงายขึ้น จะได้หยิบง่ายเปลือกมันไม่เละ โอเคเรียบร้อย อันนี้เราก็จะเอาไว้ เอาไว้แกงลองแกงดู แกงใส่หมูแกงแกงแบบแกงกะทิโหระพาแกงเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวจะลองดู โหลูกหนึ่งห้าสิบโคน ถูกไปว่า ลูกยังจะ ฝาโม่ เออ เย็นๆทุกคนทำอะไรมั่ง ค่ำมาต่างคนก็เนาะ คนทำงานก็ทำงานไป คนวันหยุดวีคเอนพักผ่อนก็ สลับตัวเอะ อันนี้ดีหน่อยทำงานก็มีหยุด เสาร์อาทิตย์เนาะเราก็มีเวลา พักผ่อนไปในตัว ก็ดีอย่างนึง งานก็โอเค อืม เดี๋ยวซีกนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้อีกหรือว่าจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยผ่าแล้วก็ผ่าแล้วก็ใส่ ฟีดไว้เนาะ อันนี้เรามาดูเม็ดมันเอาเม็ดมันไว้ปลูกไง แกะเม็ดมันไว้ปลูกนะทุกคน เนี่ยเม็ดเม็ดมันอย่างเงี้ย เม็ดมันไม่เยอะนะ โอ้เมื่อกี้นี่ผ่าแบบ ผ่าเม็ดมันไปด้วยเลยอ่ะ <laughs> เออผ่าเม็ดมันไปด้วยเลยอ่ะมันมีไม่เยอะอ่ะเม็ดอ่ะ อืม จริงๆอะฟักทองแบบนี้มันจะปลูกกินยอดได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวลอง ปีหน้าเดี๋ยวเอาไปลงเยอะๆเอาไปกิน มันจะกินยอดได้หรือเปล่ากินยอดกินไอ้นี่มันได้หรือเปล่า เม็ดไม่ค่อยมีทุกคนเออว่ะ อืม แต่มันก็เยอะอยู่นะว่าไปหมายถึงว่าปกติแบบ มันจะเยอะมากไง เม็ดอะ แต่นี่ก็นี่ก็เยอะอยู่หรอกเมื่อกี้ ผ่าไปมัน <laughs> ตัดมันไปเยอะเลยอะ โอเคแหละทุกคนเดี๋ยว แกะเม็ดมันเดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะให้ดู เดี๋ยวมากินด้วยกัน โอเคไหม